อุ้ย
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว โอ้ยพอแล้ว
เฮ้ย
ตั้งหลักเขาตั้งหลัก
มีประตูกลับด้วย
มาผิดหรือเปล่ามาผิดบ้านหรือเปล่า
มีชะงัก มีชะงัก มีไม้มีลูกโป่ง
ครับผม
สิ่งที่ต๋องจะต้องทำก็คือทำแบบนี้ครับ
และมีแก้ว
ว้าย
ทรงตัวแบบนี้ครับ เดินบนคาน แล้วมาถึงปลายทางตรงนี้มีเข็มอยู่ต๋องต้องแทงให้ลูกโป่งแตกแล้วให้แก้วหล่นมาวางบนไม้พอดี
เฮ้ย
ยากไป
แบบนี้ครับ เราให้โอกาสต๋องสองครั้งครับ
เป็นไปได้ยังไง
ท่านผู้ชมครับกำลังใจครับจะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ครับ
เฮ้ยมันเป็น
ขอบคุณครับ
โอ๊ย
ประจำที่เลยครับ โอกาสสองครั้งนะครับ
นึกว่าเอาแก้วมาให้พี่ซุปดื่มน้ำ โอ
ง่ายไปต้องประมาณนี้ครับ
้ มันเป็นไปได้ไงที่มันจะเปาะแล้วมันจะลง
คือจริงๆต๋องเขามีทักษะกายกรรมอยู่แล้วแต่เราคิดโจทย์บางอย่างมาครอบเพื่อท้าทายสิ่งที่เขาทำได้เนี่ยให้สนุกยิ่งขึ้นครับ ต๋องพร้อมนะครับ โอกาสครั้งแรกครับเชิญครับ
แค่เดินก็ยากแล้ว
กำลังจะขึ้นคานทรงตัวนะครับ เท้าแรกขึ้นแล้วครับ
อ่า
คือเขาไม่เห็นทางนะครับตอนนี้ครับ ลูกโป่งบังทางอยู่ครับ
สุดอะ
ครึ่งทางแล้วครับ
ไอ้ยะ
ถึงจุดสำคัญละ
อีกสามก้าวครับต๋อง
มันจะลงยังไงแค่นั้นเอง
นั่นสิ
อีกนิดครับ จังหวะนี้นะครับ
กันกันใจกันใจกันใจ
ใจเย็นค่อยๆ
สบายสบาย
เอาให้กลับไปให้ตรงก่อน
มันเขาเล็งให้ตรงอยู่อะ
ลูกโป่งแตกแล้วแก้วต้องหล่นลงมาพอดีไม้นะครับ
ยังยังยัง
กะจังหวะอยู่นะครับ
โอ้ย
ไม่หนักกว่าเก้าอี้แต่มันยากเรื่องให้ลองเงี้ย
โห
มันสูงอ่ะ
คุณลุงครับ
ยังไม่อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่
เฮ้ย
นี่แกมั่นใจมากเลยนะว่าวางได้
เออ เฮ้ย มีเพิ่มใส่ขึ้นมาเพิ่ม บอกมีเพิ่ม
อืมเออ
เอ่ออะไรเพิ่มครับเชิญเลยครับ เฮ้ย
โอ้โห
ทำไมว่าบริษัทนี้มันมีทุกอย่างเลยเหรอ ฮะอุปกรณ์ดัมเบลมันก็มี เออ
ลุงครับมันหนักมากครับ
แต่ลุงก็หยิบขึ้นไปตั้งแบบโดยที่ไม่ไม่คิดอะไรเลย
คุณลุงหยิบ
โอ้ย
ขออีกสองลูก
อุ้ยตายแล้วเฮ้ย
ก็เป็นสี่กิโล เอ่อคุณลุงครับอีกสองลูกคุณลุงแขวนเองได้ไหมครับ
เอาแน่นๆกันหลุด
แน่นๆกันหล่นใช่ไหมครับได้ครับ หนักครับ โอ้ย หนักครับ พอแล้วนะลุงสี่ลูก
น่าจะขออีกสองลูกเนาะ
ฮะ คุณลุงเคยทำอย่างนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
โห
คุณผู้ชมครับ คุณลุงไพศาลไม่ธรรมดาจริงๆ เราขอท้าคุณลุงด้วยดัมเบลหนัก สอง กิโลกรัม แต่คุณลุงขอท้าทีมงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้เป็น หก กิโลกรัมแล้วครับ
โอ้โห ไม่ต้องทดสอบอะไรกันแล้วนะครับมันหนักจริงๆ เชียงราย เชียงราย ลุงไพศาล ลุงไพศาล ท่านผู้ชมครับพวกเราช่วยกันเชียร์คุณลุงนะครับ น้ำหนักมันหนักมากครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าพอครับพอครับ พอครับ
และนี่คือภาพการทำงานตลอด สิบสาม ชั่วโมงของตาลครับ ซึ่งโจทย์ที่ตาลได้รับนั้นก็คือการสร้างภาพลวงตาสามมิติ ที่จะต้องทำให้คนที่มาเห็นนั้นตกใจ โดยผลงานนี้ตาลได้ใช้เทคนิคมากมายเลยทีเดียว ทั้งการวาด ระบาย พ่น เท จนออกมาเป็นผลงานที่ดูน่ากลัวจริงๆครับ
นับว่าผลงานของตาลเนี่ยสร้างความตกตกใจให้กรรมการได้เป็นอย่างดีนะครับต้องให้กรรมการตอบพร้อมๆกันแหละครับว่าผลงานที่ตาลสร้างสรรค์ครั้งนี้นั้นเราตกใจไหมแล้วตกใจมากพอจนผ่านหรือเปล่าครับทั้งสามท่านครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับผ่านครับ
ผ่านครับเก่งมากครับตาลครับขอบคุณมากครับที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ